สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะครับหรรษามหาสนุกประจำในวันศุกร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือน สอง ปีชวด ตามปฏิทินโหร นะ วันนี้สามารถทำการมงคลได้ นะครับ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะ ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริง ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ ฤกษ์แต่ละฤกษ์ก็ไม่เหมือนกัน นะครับ เออ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะ ในวันนี้หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป นะครับ ให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม นะ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับ แล้วก็ให้สวดมนต์บูชาบท บูชาพระศรีวลี นะครับ เก้าจบ นะ ก็จะเกิดความเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตา นะครับ ในช่วงหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนี่ยนะ นะครับ คือรายละเอียดอื่นๆเนี่ยให้คุณไปฟังในคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับ ประจำเดือนมกราคมทั้ง สิบสอง ราศีมีหมด นะ เดี๋ยวนี้อาจารย์ก็จะมีบอกนะครับ ให้เพิ่มเติมเป็นความลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังเที่ยงคืนนะให้คุณมองบนท้องฟ้านะครับ ดาวบนท้องฟ้าใดที่สว่างที่สุดนั่นแหละ นะครับ ก็คือองค์พระศรีวลีเถระ องค์พระศรีวลีเถระพระอรหันต์ นะ ก็จะเกิดความเป็นมงคล นะครับ ท่านก็จะมาโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะเออช่วยเหลือสาธุชนนะครับให้พ้นทุกข์ นะให้มีโชคลาภมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในดวงชะตานะครับในช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้ว มีระยะเวลาก็ประมาณเก้าสิบนาที นะครับเออในช่วงระยะเวลานั้นก็สวดมนต์นะเป็นปกติ นะครับสวดก่อนนอน นะก็ดีนะครับเออในดวงชะตา นะหรืออาจจะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนั้นก็คุณก็ลองดูเอาแล้วกัน นะครับเออคนที่มีบุญนะจะได้เห็น นะ โอเคนะครับในดวงชะตาเนี่ย สำหรับ เอ่อ เสื้อผ้าใช่ไหมเออเอ้ยฝันบอกเป็นเนี่ย ความฝันในสิบเอ็ดค่ำ นะครับผู้ที่ฝันใน แรมสิบเอ็ดค่ำ วันนี้เป็นความฝันเตือนให้ท่านระมัดระวังตัว นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับมาพูดถึงใส่เสื้อผ้านะประจำในวันศุกร์นะใส่ชุดใหม่ในวันศุกร์วันนี้มีทรัพย์มากนะครับ สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับ มาถึงช่วงเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันต่อเลยนะครับ เซียมซีประจำในวันนี้ได้ใบที่แปดสิบเจ็ด โชคชะตาของท่านในช่วงนี้ควรใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่ตั้ง นะครับ จึงจะปลอดภัยมีความสุขสมหวังมีโชคดีมีชัยสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้ท่านต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคง นะครับท่านจะประสบผลความสำเร็จในสิ่งที่คุณหวังในเรื่องของความรักก็สำเร็จสมหวัง นะธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะเกิดปัญหา ท่านต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำด้วยความรอบคอบอย่าใจร้อนวู่วามนะครับในเรื่องของการงานหรือการสมัครงานต่างๆเนี่ยท่านจะได้งานทำตามที่ท่านต้องการ ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านเนี่ยนะครับก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากดีมาก ในเรื่องของคะแนนสอบ ของคุณ นะ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อมานะมาพูดถึงในเรื่องของสี นะประจำวันในวันนี้นะครับสีที่ควรเว้นในวันนี้เลยให้เว้นสีดำสีดำไม่ดีนะสีที่ดีประจำวันเลยนะครับก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียว เป็นต้น นะสีที่ดีสุดประจำวันก็คือสีชมพูนะครับสีชมพูดีสุดประจำวันแล้วก็สีที่รองลงมาก็คือสีส้มสีหมากสุกได้ นะสีส้มสีหมากสุกได้ นะครับแล้วก็ อัญมณีก็คือโกเมนนะโกเมนก็ถือว่าดีในดวงชะตา นะครับ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นทิศที่เป็นมงคลประจำวันนะครับเออลืมนิดนึงเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณจะบูชาองค์พระศรีวลีนะให้เตรียมผลไม้เก้าลูกเน้นกำลังเก้า นะครับทางที่ดีขอให้เป็นส้มนะให้เป็นส้มหรือถ้าคุณ มีน้ำผึ้ง ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ นะครับถวายนะเออก็ถือคุณคุณต้องจัดอะให้มันเป็นเก้า นะเก้าชุดจะถือว่าดีในดวงชะตาเป็นมงคล นะครับ โอเค อันนี้นะอย่ามาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีประจำวันนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้ให้คุณระมัดระวังนิดนึง นะครับคุณจะต้องเก็บเงินหรือทรัพย์สินของคุณให้ดีมีเกณฑ์จะสูญหายในดวงชะตา นะครับวันนี้คุณก็ถือว่าคุณจะมีโชคลาภนะ วันนี้ให้ขอพรนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพศรัทธานับถือจะประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตา นะครับให้ขอพรจากองค์พระพิฆเนศก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขประจำในวันนี้ที่เด่นก็จะมีหนึ่งกับสอง พูดครั้งเดียวพอนะเออกลัวเลยจะเคลื่อนนะ ในดวงชะตานะครับ วันนี้ดาวพระจันทร์ก็ติดพิษครุฑดาวจันทร์ติดพิษครุฑเนี่ย ช่วง ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับหมายถึงให้ระวังเงื่อนไขทางข้อกฎหมายต่างๆหรือภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ นะครับแต่ให้ระวังไปถึง ตั้งแต่เช้าถึงแค่เจ็ดโมงครึ่งเพียงเท่านั้นเองนะครับพอหลังเจ็ดโมงครึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับวันนี้ดาวพระอังคารก็ยังติดพิษนาคอยู่ นะดาวอังคารติดพิษนาคอยู่ดาว พระเกตก็ติดพิษนาคนะหมายถึงภัยทางน้ำนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึง แล้วก็ดาว ดาวพระศุกร์วันนี้ดาวศุกร์ก็เสียด้วยติดพิษนาคด้วยเช่นกัน นะครับแล้วติดช่วงเวลากี่โมงอ่ะตั้งแต่ช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม สิบนาทีเป็นต้นไปโดยประมาณ นะในดวงชะตาเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึง คนที่เกิดในวันศุกร์นะชาวราศีตุลแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงระยะเวลานี้ นะครับให้ระวังในเรื่องของสุขภาพ เรื่องเดือดร้อนต่างๆต่างๆนะแต่ในเป็นระยะสั้นๆไม่นานหรอกนะครับคุณก็ติดตามคลิปดูดวงชะตารายวันของอาจารย์แล้วกันนะคุณจะได้รู้ว่า ระวังไปถึงช่วงวันไหนนะครับ โอเค อันนี้บอกเรียบร้อยแล้วนะมาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่าง รวดเร็วเลยนะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับชาวราศีเมษเนี่ยคุณดวงคุณวันนี้ให้ระวังเรื่องเสียเงิน นะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทองมีปัญหาอุปสรรค นะครับในเรื่องของ การเงินของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพสุภะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการเงินการติดต่อสื่อสารเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จแต่คุณก็จะมีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน นะครับ ดาวประจำตัววันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะ แต่พอคุณได้โชคลาภเข้ามามันก็มีรายจ่ายรออยู่นะครับก็เป็นธรรมดาในดวงชะตาของคุณ ในเรื่องของการงานขอให้คุณขยันขันแข็งให้เต็มที่เลยจะประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ดวงวันนี้คุณมีเรื่องเสียทรัพย์ ตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยนะครับแต่เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของทรัพย์สินของคุณให้ดี นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยนะครับดาวการงานวันนี้ไม่ค่อยดี นะงานคุณอาจจะมีเรื่องเสียหายมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับแต่คุณมีโอกาส ที่จะมีโชคลาภลอย นะ การเงินคุณจะประสบผลความสำเร็จ ถามว่าเงินคุณเนี่ยจะได้มาจากทางไหน นะครับดวงชะตาคุณจะได้มาจากการเจรจานะครับสัญญาเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ ที่อยู่อาศัยคุณจะมั่นคงขึ้น นะครับหรือมีเกณฑ์การเจรจาต่างๆส่วนใหญ่ก็เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับวันนี้ ให้คุณพูดไปเลยติดต่อไปเลยมีโอกาสได้เงินก้อน ประมาณสี่หลักขึ้นไปในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคนะสี่สี่หลักหมายถึงสี่หมื่นสี่แสนสี่ล้าน <laughs> เลขสี่เลขสี่ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนนะครับ ชาวราศีเมถุนวันนี้ของคุณเนี่ยรายจ่ายมาก เก็บทรัพย์ไม่เคยอยู่ นะครับในเรื่องของงานก็ไม่ค่อยที่จะเต็มที่นัก นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง ในด้านของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์ก็อยู่ในภพปุตตะ นะวันนี้คุณมีมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะถ้าคุณจะทำธุรกรรมทางด้านการเงินเนี่ยก็มีโอกาสได้จะผ่าน นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ราศีกรกฎเนี่ยวันนี้ดวงคุณเนี่ยจะเป็นคนที่รักใคร่ครอบครัว นะครับมีเกณฑ์การพบปะญาติพี่น้องนู่นนี่นั่น นะในดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระอังคารโดยตำแหน่งก็เป็นเกษตรวันนี้คุณสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตาของคุณ นะครับวันนี้คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองนะมีรายได้เข้ามานะครับคือบางทีญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้วยเช่นกัน นะในเรื่องของ การเงินต่างๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ก็อยู่ในภพปุตตะ นะวันนี้การงานก็ถือเป็นปกตินะครับเจ้าชะตามีบุตรบุตรบริวารหรือลูกน้องช่วยเหลือสนับสนุนในด้านงานได้เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเสียหายด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณ นะครับในเรื่องในด้านความรักให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครอง ด้วยเช่นกัน นะ มีอะไรอีกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า โอเคนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันวันนี้การเจรจาติดต่อในเรื่องของงานเนี่ยติดต่อไปเลยสำเร็จมีความมั่นคงได้เงินได้ทองนะดีทุกอย่าง แล้วก็จะมีโชคลาภนะครับทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะแต่ให้ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสี นะครับจาก ต่างคนต่างถิ่นต่างแดนหรือจากผู้มีอำนาจหรือการถูกกดขี่ ข่มเหงต้องระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาเลยนะครับชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้ถือว่า วันนี้คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีในดวงชะตาในเรื่องของการงานก็ประสบผลความสำเร็จ สมหวัง นะครับในเรื่องการเจรจาติดต่อสื่อสารต่างๆก็เป็นไปในทิศทางที่ดี โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาคุณ ด้วยเช่นกัน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกเนี่ยวันนี้นะครับไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคมากนัก นะครับในดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของงานเนี่ยคุณก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับการเงินได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ในดวงชะตานะให้ระวังในเรื่องของเครดิตอาจจะเสียหายนะครับระวังในเรื่องของข้อสัญญาหรือเงื่อนไขทางข้อกฎหมายต่างๆด้วยนะครับ นะหรือในเรื่องของคดีความประมาณนี้ บางทีพูดในเรื่องของคดีความมันก็กลัวกันใหญ่เลยนะเออเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงเลี่ยงสักหน่อยหนึ่งนะเงื่อนเงื่อนไขทางข้อกฎหมาย นะถือว่าเป็นการรู้กันนะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนูนะครับ ราศีธนูเนี่ยวันนี้ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายก็ถือว่าไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆการเงินก็จะรับการสนับสนุนส่งเสริม ที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นคุณหาเงินได้เท่าไหร่ได้เท่านั้น นะไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดในดวงชะตาของคุณ นะครับจะมีโชคลาภเข้ามาที่ดีในระดับหนึ่ง นะในด้านของการงานวันนี้ถือว่ามั่นคงดี นะครับวันนี้งานดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรดวงของคุณในวันนี้ถือว่าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ในดวงชะตาวันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วหยิ่ง นะครับคนที่มาหาคุณเนี่ยนะถ้าไม่ได้สุงสิงก็อาจจะหมั่นไส้คุณ นะครับว่าแล้วหยิ่งยโสจริงๆเลยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของบริวาร นะอาจมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้น นะครับวันนี้จะทะเลาะกับบริวารมีปัญหานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมดวงชะตาในเรื่องการงานวันนี้ถือว่าโดดเด่น สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จสมหวัง นะครับ แต่การเงินของคุณจะมีเกณฑ์การรายจ่ายต่อเนื่องต้องระมัดระวังนะครับ แต่ก็จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน วันนี้ ดวงชะตาคุณพูดอะไรแล้วมักเป็นไปตามปาก นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดอะไรออกมาหรือเป็นตัวเลขลอยๆก็จำไว้เลย นะว่าคุณพูดอะไรก็ไป <laughs> ของเลขของคุณนะนะ ต่อมานะครับ ชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานวันนี้ก็จะมีโชคลาภนะครับ การงานได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี ในดวงชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการเงินด้วย วันนี้ดวงคุณสามารถเสี่ยงโชคได้ นะครับ ในดวงชะตาจะประสบผลความสำเร็จ แต่ให้ระมัดระวังวันนี้จะมีคนแอบดูแอบส่องคุณ ชาวลัคนาราศีมีน นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ แอบดูแอบส่องไงนะ เอ่อ ใครมีกิ๊กมีกักมีกง ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยเช่นกัน นะ ดูแลตัวเองก็ถือว่าเป็นสำคัญ ในดวงชะตานะครับ อืม โอเค อันนี้นะ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงไพ่ดูให้เพิ่มเติม นะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุดใบที่หนึ่งนะครับ ชุด ใบที่สอง ชุด ใบที่สาม โอเค ให้เวลาสิบวินะครับ เริ่ม เจ็ดโงสาสีโงจิกหวยเกาจับ นะ จิกหวยเกาจับ ถ้าวันนี้นะหนึ่งสองสาม อืมพฤษภ พฤษภ นะ พฤษภมีโอกาสได้เงินก้อน นะ กรกฎ สิงห์ นะ ดีมาก แล้วก็ไปกลุ่ม เออ ดู แล้วแต่นะ <laughs> คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ ฟ้า The Strength นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ถือว่าคุณจะรับชัยชนะที่ดีนะครับ การงานก็จะประสบผลความสำเร็จนะ ถ้าคุณขยันมีโอกาสที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินถือว่าคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เก่งด้วยเช่นกัน ความรัก นะครับของคุณขึ้นอยู่กับความพอใจมากกว่า นะ ถ้าคุณรู้สึกดี นะ ใจตรงกันจิตใจตรงกัน นิสัยตรงกันก็ถือว่าดีประมาณนี้นะครับในดวงคุณ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ อัศวินถือเหรียญนะเพราะฉะนั้นในด้านการงานถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว นะครับก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่คุณก็จะมีโชคลาภนะครับการงานคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาให้คุณรีบไขว่คว้าไว้เลยจะดี ในเรื่องของการเงินถือว่าในช่วงนี้คุณมักจะหมุนเงิน นะครับอาจจะมีความยากลำบากอยู่บ้างแต่ก็ผ่านได้ด้วยดีในเรื่องของการเงินของคุณ ในเรื่องของความรักนะครับคุณก็เป็นคนตอนนี้จิตใจคุณก็แสวงหาในด้านของความรัก และความสุขอยู่ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ป๊อป The World นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณเนี่ยแสดงถึงความ อุดมสมบูรณ์แห่งชีวิต นะครับถือว่าคุณจะมีโชคลาภมีบุญกุศลคอยหนุนนำพาส่งเสริมคุณให้ประสบผลความสำเร็จดีด้วยบุญ นะครับถ้าคุณเดินทางไปติดต่อต่างถิ่นต่างแดนก็ถือว่าเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับในด้านการงานถือว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะในเรื่องของการเงินคุณก็จะมีรายได้เข้ามานะครับอาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างก็จะมีรายได้เข้ามามากขึ้นนะครับ ในเรื่องของความรัก ถือว่าคุณเป็นคนที่รู้จักปรับตัว นะเออไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคนรักของมากมายนะ ในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาทั้งสิบสอง ราศี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะครับคิดแต่ในสิ่งที่ดี สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับหลายคนชอบถาม นะเป็นจำนวนมากเหมือนกัน ว่าสวดมนต์แล้วทำไมไม่เห็นผลสวดมนต์แล้วยังไม่ทำไมถึงไม่ประสบผลความสำเร็จ ทำไมถึงไม่เห็นผล นะเพราะฉะนั้นมันสำคัญที่จิตใจของคุณและความศรัทธา นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งใจในการสวดมนต์ นะมีสมาธิตั้งใจทำนะครับกำหนดลมหายใจ นะเข้าออกเข้าออกให้ดีแล้วคุณก็สวดมนต์ไปให้เต็มที่นะครับปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง นะก็จะเป็นมงคล พอคุณสวดมนต์เสร็จปุ๊บนะอย่างน้อยเก้าจบ นะครับสวดเสร็จคุณก็ไปตั้งใจทำงานทำมาหากินอย่างสุจริตทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรม นะครับคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณให้ประสบผลความสำเร็จสมหวังนะครับ โอเค นะก็ขอให้แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกๆคนเลย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ